สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ แนวทางหวย ลาวพัฒนานะคะ ลาวพัฒนาสูตรของอาจารย์ปัญญานะคะ สูตรของอาจารย์ปัญญาเนาะโอ้โหเข้าเต็มๆเลยนะคะ สองแปดตรงๆเด่นก็เข้าไปที่แปดนะคะ ทุกคน เด่นเข้าไปที่แปดเลยนะคะ เอามาดูกันนะคะ มาพินิจพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์กันดูนะคะ หวยเริ่มเปลี่ยนทิศเปลี่ยนทางแล้วนะคะ หวยเริ่มเปลี่ยนทิศเปลี่ยนทางแล้ว ใครที่เข้ามารับชมรับฟังแล้ว แอดฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดเนาะทุกคลิปทุกแนวทางที่แอดนำเสนอนะคะ เอาไปหมานเอาไปเฮงเอาไปปังกันนะคะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ ทุกแนวทางนะคะ มีเข้ามีหลุดนะคะ ซึ่งวันพุธนี้เป็นวันพระด้วยนะคะ ซึ่งน่ากลัวนะคะ วันพระนะคะ วันพระแล้วก็เป็นวันที่น่ากลัวด้วยนะคะ ว้าย เลิศเลิศวิลิสมาลาสแมนแตนนะคะ ทุกคน อ้าวใครได้ใครหมานใครเฮงใครปัง อยากมอบค่าน้ำใจให้อาจารย์ก็ตามนี้ได้เลยนะคะ ขอให้หมานขอให้ปังขอให้เฮงทุกงวดนะคะ ตัวเด่นอาจารย์นะคะ ถ้าสายรูดนี่เข้าทุกงวดเลยนะคะบ่คิดย่างมากรูดไปโหลดค่ะ จัดไปโหลดเนี่ยมันสิได้เงินน่ะเจาะมันเจาะยากค่ะ เจาะยากนะคะ ทุกคนนี่เอาตัวเด่นนี่รูดไปโหลดจัดไปโหลดแอดเห็นเข้าทุกงวดเลยนะคะ ตัวเด่นนี่ นี่เนาะอ้าวจัดไปค่ะเจ็ดแปดนะคะเจ็ดแปดนี่ชนเลขไหลเลยเห็นบอส้นกับแอดนำโอ้ปังจริงๆนะคะ ทุกคน เออหวยออกศูนย์สามสองนะคะแปดหนึ่งหนึ่งนะคะศูนย์สามสอง แปดหนึ่งหนึ่งนะคะ สามตัวบนก็คือแปดหนึ่งหนึ่งเนาะตัวล่างก็คือสองแปดนะคะ ทุกคนสองแปดเนาะ หนึ่งหนึ่งขึ้นบนนะคะ แปลกนะคะ เบิ้ลไม่ลงล่างเลยนะคะ เบิ้ลขึ้นบนอย่างเดียวเลยนะคะ แอดสังเกตนี่เบิ้ลโอ้มีเบิ้ลลงล่างอยู่งวดหนึ่งหนึ่งนะคะ ครั้งหนึ่งเนาะ เอาวันจันทร์มันก็ออกหนึ่งหนึ่งแล้วได้ครั้งหนึ่งนะคะ ทุกคนตามสถิตินะคะ เดี๋ยวให้ดูสถิติเนาะ สถิติก็ให้ดูแล้วนะคะ ทุกคนเอานี่แหละค่ะของอาจารย์ปัญญาเด้อเวลาหวยออกแล้วแอดก็ขอบคุณนะคะหวยออกปุ๊บอาจารย์ก็วางให้ปั๊บเลยนะคะ ขอบคุณน้ำใจอาจารย์ที่มาแบ่งปันนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังนะคะ เดี๋ยวเขียนไว้ก่อนงวดเก่านะคะ อ้าวนี่แหละกลับมาพร้อมกับความหมานความเฮงความปังนะคะ ทุกแนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ อยู่ที่ดวงอยู่ที่บุญอยู่ที่วาสนานะคะ ทุกคนดวงกำลังมาก็จัดนะคะ ทุกคนเราไม่รู้หรอกค่ะหวยจะออกอะไรจะออกตัวไหนคัดเอาเลือกเอาค่ะ ส่วนตัวแอดก็คัดเอาเลือกเอาเหมือนกันนะคะ ส่วนตัวแอดจะชอบไปสู่ตัวเองมากกว่านะคะ สู่ตัวเองถ้าถ้าว่าส่วนมากจะไปสู่ตัวเองไปตามความชอบตัวเองละค่ะ แอดยังว่าไม่เส้นเส้นบ่ตายยังว่า ไปตามความชอบตัวเองนี่แหละค่ะ ทุกคนเอาไปหมานไปเฮงกันนะคะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ เพราะว่าตามสูตรนะคะ มันมีระยะเวลาของมันค่ะ มีระยะเวลาเวลาปังนี่ก็ต้องรีบโกยนะคะ เพราะเวลามันมันหลุดนี่เราจะจุกนะคะ ทุกคน มันมีระยะเวลาของมันนะคะ สูตรไม่มีใครรู้ว่าหวยจะออกอะไรนะคะ เอามาดูผลหวยนะคะบอกไปหัวไซหรือพ่อนี่ไปหัวไซอยู่ ศูนย์ สาม สอง แปด หนึ่ง หนึ่ง นะคะ ศูนย์ สาม สอง แปด หนึ่ง หนึ่ง อาจารย์เข้าไปที่แปดนะคะ ตัวเด่นเข้าไปที่แปดนะคะ ให้เด่นเจ็ด แปด เข้าไปที่แปดนะคะ เด่นล่างสองสามนะคะ เด่นล่างสองสามทุกคนเด่นล่างสองสามนะคะ เข้าไปที่ สองแปดเจาะสองแปดตรงๆล่างเลยเฮ้ยสี่คู่นึงเฮ้ย โอ้ขึ้นเลิศแท้เฮ้ย อาจารย์จะขึ้นเลิศแท้คือเจาะเลิศแท้เจาะเก่งแท้หวยไม่ไปไหนเลยนะคะหวยมันเอาหกตัวงวดก่อนนะคะ มาวนออกอยู่เนี่ยค่ะหกตัวงวดก่อนมาวนออกหวยงวดหน้าบ่มันก็สิวนออกอยู่นี่บ่ค่ะ <laughs> ไม่ใช่มันจะวนออกอยู่แถวนี้บ่ค่ะไม่ไปไหนนะคะ ยิ่งวันพระซะด้วยเบิ้ลค่ะอัดเบิ้ลไว้นะคะ วันพระก็สิเฮ็ดหยังก็สิซื้อเบิ้ลทนตัวเบิ้ลหามเนาะเอารอดูสถิติรอดูแนวทางหลายๆแนวทางนะคะแอดก็ลงให้ก่อนเลยนะคะลงให้ก่อนเลยทุกคนบอกไม่รู้จะซื้ออะไรหวยไทยมาดูแนวทางหวยลาวพัฒนาแอดนี่แหละเอามาเบิ่งได้ค่ะแอดก็ลงให้เลยนะคะทุกคน โอ้ย ง่วงนอนค่ะ อัดคลิปหลังหวยลาวพัฒนาออกนะคะก็จะง่วงอย่างนี้หน่อย เหมือนแอดจะไม่สบายเลยนะคะ เอามาดูนี่ค่ะทุกคนเด่นนะคะเด่นอาจารย์ยังวันพระนะคะเป็นวันพุธแล้วก็วันพระด้วยลาวพัฒนานะคะของวันที่สองนะคะสองตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะอาจารย์ปัญญาให้ไปที่เจ็ดแปดนะคะเจ็ดแปด เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดหนึ่งนะคะตัวเจาะแปดสาม แปดสี่ แปดหนึ่งนะคะทุกคนล่างเด่นสองสามนะคะล่างเด่นสองสาม สองห้า สองแปด สามห้า สามแปดของอาจารย์ปัญญานะคะใครที่อยากมอบน้ำใจให้อาจารย์มอบคันกาแฟกาแฟอะไรก็ว่าไปนะคะก็ตามนี้เลยนะคะเจาะน้อยตัวน้อยชุดเอาไปจัดได้เลยค่ะตามนี้เลยเป็นวันพระนะคะวันพุธเป็นวันพระด้วยนะคะแนวทางอื่นๆจะทยอยลงนะคะทยอยลงตามเลยนะคะยังไม่ทันได้คิดเลยของแอดนะคะแอดอัดคลิปของอาจารย์ปัญญาก่อนเนาะเพิ่นให้มาแล้วกับลงให้ เอฟ ซี ไวๆหน่อยนะคะก็คงลงสถิติลงอะไรให้ดูก่อนนะคะสถิติหวยลาวนะคะ จัดไปค่ะทุกคนจัดไปนะคะเลขวันพระนะคะวันพระแล้วก็เป็นวันพุธเคลื่อนแล้วเด้อเคลื่อนแล้วเด้อ เลขมันเคลื่อนแล้วนะคะเลขย้ายตำแหน่งแล้วนะคะ เลขมันย้ายตำแหน่งแล้วเนาะทุกคน เอาไปมานเอาไปเฮงเอาไปปังกันนะคะ โอ้ยแอร์ก็ง่วงนอน อ่านคลิปไปด้วยง่วงไปด้วย แปดหนึ่งหนึ่งนะคะ วันจันทร์นะคะ วันจันทร์ วันจันทร์นี่ชอบมันมันชอบเบิ้ลค่ะ วันจันทร์แปดหนึ่งหนึ่งสองแปดโอ้ยเกือบมันออกไอ้ศูนย์สองสามตามสถิติเลยเนาะหนึ่งนี่มาสองตัวนะคะแปดก็สองตัวสองหนึ่งตัวอ่าติ๊กสถิติไปแล้วสถิติใหม่นะคะ สถิติใหม่ วันพุธที่สองเนาะวันพุธแล้วนะคะ วันพุธโอ้ยเอียงแป๊บเดียวเนาะเอานี่แหละค่ะ ครบยังเนี่ยครบแปดนาทียังตามนี้เลยนะคะ ทุกคนอาจารย์ให้ไปที่เจ็ดแปดซึ่งเป็นวันพระด้วยนะคะนี่ของงวดเก่านะคะ นี่มันเข้าไปที่แปดสองสองแปดนะคะโอ้ยแต่ว่างวดนี้อาจารย์ไม่ได้เน้นให้ใช่ไหมแอดยังไม่เห็นตัวเน้น หรือว่าถ้ามีตัวเน้นก็รอในชุดสรุปได้เลยนะคะนี่แปดหนึ่งหนึ่งนะคะแปดหนึ่งหนึ่งสองแปดปุ๊บเกือบมันออกศูนย์สามสองตัวเก่าตัวนี้เนาะค่ะเนาะนี่สองสามนะคะโอ้ยหวยออกสวยสวยสองสามมาแล้ว มันจะไปออกหวยไทยตัวไหนเนาะนี่นะคะ ทุกคนเอาแคปเอานะคะเจ็ดแปดเจ็ดสามเจ็ดหนึ่งนะคะแปดสามแปดสี่แปดหนึ่งนะคะล่างล่างเด่นสองสามค่ะล่างเด่นสองสามนะคะทุกแนวทางนะคะมีเข้ามีหลุดเน้นและย้ำนะคะเป็นเพียงแค่แนวทางชอบจัดขัดผ่านค่ะแค่นิดเดียวเองไม่ยากนะคะตัดสินใจเอาเลยเลือกเอาเลยค่ะมีบุญมีวาสนาร่วมกันก็คงได้หมานได้เฮงร่วมปังละค่ะได้ได้ปังร่วมกันละค่ะทุกคนอ้าวสำหรับคลิปนี้นะคะแอดลาไปก่อนเด้อขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังนะคะขอให้เป็นแนวทางนะคะที่ดีนะคะขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมนะคะขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์นะคะแอดขออวยพรอวยชัยให้ทุกท่านโชคดีนะคะแตกสามตัวตรงนะคะใครยังไม่เคยถูกหวยมาติดตามช่องนี้เดี๋ยวถูกค่ะทุกคนค่อยๆศึกษาไปเรื่อยๆนะคะไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนค่ะทุกคนเพราะว่าหวยมีทุกวันนะคะบ่อึดแต่อันหวยนั่นบ่อึดแต่หวยสิออกค่ะว่าแต่มีเงินซื้ออยู่อะค่ะไม่ต้องรีบค่ะไม่ต้องรีบดูเป็นแนวทางก่อนค่อยๆศึกษาไปนะคะค่อยๆดูแนวทางศึกษาไปโอ้ยอย่างนี้อ๋อเขาขึ้นแต้มลบแต้มเขาทำยังไงอะไรยังไงนะคะเรามั่นใจงวดไหนเราค่อยจัดนะคะทุกคนนั่นแหละค่ะนี่ค่อยๆศึกษาไปนี่ค่ะกับพวกแอดนี่แหละแอดก็ไม่ได้เก่งขนาดปรมาจารย์นะคะโอ้ยบ่มีไผเก่งร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกค่ะหวยมันมีเข้ามีหลุดค่ะทุกคนเราไม่มีใครรู้หวยจะออกอะไรเนาะนี่นะอาจารย์ก็ให้แนวทางมาเนาะเอาไปจัดเอาไปหมานเอาไปเฮงเอาไปปังกันค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดลาไปจริงๆแล้วนะคะสวัสดีค่ะ